ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ ก็เป็น BMW นะฮะ รหัสนี้ครับมาจอดให้เมื่อวานนะฮะ E90 ครับผม ตามไปดูครับ รหัสดีเซลนะฮะ รุ่นนี้เลยครับ 320D ครับ ก็รายละเอียดนะครับ ลูกค้าทำการ confirm ไว้แล้วนะฮะ ก็ชี้แจงให้เราทำการเบิกอะไหล่ไว้นะฮะ4ชิ้นนะครับ ก็เป็นรหัสเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ นะเป็นลูกค้าเราครับตั้งแต่วันแรกนะครับ ออกรถมาก็อยู่กับเรามาตลอดเลยนะครับนะคันที่บอกเพิ่งซื้อรถมา1วันนะครับ แล้วเข้ามาหาเราเลยฮะเนี่ยนี่ก็ทำไปล่าสุดครับเนี่ย21 เดือน 7 ปี 66กระป๋องพักน้ำครับนะ ยังมีรายละเอียดหลงเหลืออยู่นะครับ ให้เห็นนะฮะก็เจ้าของรถค่อนข้างรักรถมากนะครับ นะ ให้เราสวิตนะตลอดล่าสุดก็มาทำเรื่องไฟหน้าครับที่ไฟหน้าช็อตนะครับ นะไปติดไฟวงแหวนมาครับแล้วไฟหน้าช็อตฮะคือคันนี้แหละครับ นะตอนนี้เรามาดูกันครับ4รายการครับมาแล้วครับ1ครับ ฝาครอบวาล์วใหม่ครับ แกะกล่องนะครับนะเปลี่ยนใหม่เลยครับเพราะว่าสาเหตุที่เปลี่ยนนะครับมันร้าวแถวๆนี้ครับ นะน้ำมันเครื่องก็จะลงไปที่เบ้าฮะ นะน้ำมันเครื่องก็จะลงไปที่แอ่งนี้ตลอดแหละครับ นะเสื่อมสภาพครับตัดปัญหาครับเปลี่ยนไปเลยครับ2ครับ ชุดฐานกรองครับ ลูกนี้เลยครับ นะ พร้อมออยเครื่องนะครับ นะ ออยเครื่องอยู่นี่เลยครับ นะ สีเทาๆเนี่ยครับคือออยเครื่องครับบอลๆนะฮะ นะออยเครื่องพร้อมชุดฐานกรองนะครับสั่งมาทั้งชุดนะครับ นะเป็นการสั่งทั้งชุดครับตรงนี้ก็คือไขเปิดกรองเปลี่ยนกรองเครื่องครับ ที่เป็นกรองกระดาษนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับ นะรายการที่2ครับ นะรายการที่3ครับ ประเก็นหน้าแปลนนะครับมาพร้อมเลยครับ นะหน้าแปลนก็คือชุดนี้ครับ นะจะต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับกรณีโอลิงหน้าแปลนนะครับ เนี่ยจะอยู่ท่านี้ครับ นะจะถูกสวมไปอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะพอดีเลยฮะเห็นไหมฮะ นะ มาแบบนี้เลยฮะโอลิงหน้าแปลนนะครับ อันดับที่4ครับปั๊มน้ำลูกใหม่ นะมาแล้วครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็รับประกัน6เดือนนะครับ อันนี้ก็รับประกัน6เดือนนะครับอันนี้ก็รับประกัน6เดือนนะครับทุกชิ้นรับประกัน6เดือนนะครับของใหม่แกะกล่อง นะครับ นะพร้อมโอลิงครับนะปั๊มน้ำจะขายมาเป็นชุดนะครับ มีโอลิงมาให้ด้วยนะครับนะ ก็ มาเป็นชุดครับแบบนี้ครับ ผมจะเทียบให้ดูนะครับปึ๊บ ใส่โอลิงเข้าไปแบบนี้ครับหน้าแปลนครับ พอดีเป๊ะเลยนะฮะเห็นไหมฮะพอดีเลยนะฮะ นะทั้งหมด1รายการ2รายการ3รายการ4รายการครบนะครับ นะรถทะเบียนนี้นะครับ ก็ท่านเจ้าของรถก็คงนั่งดูอยู่นะฮะดูที่บ้านก็ได้นะฮะ ก็จอดรถให้เราได้ประมาณ3วันนะครับ นะเดี๋ยวเราดำเนินการให้เลยครับ นะฮะก็อาจจะเสร็จก่อนหรือเสร็จหลังก็แล้วแต่นะเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนครับ เพราะว่า มีซีรีส์5ตัวเก่ามาให้คันหนึ่งฮะมาตามนัดเรียบร้อยนะครับลูกค้า นะ อันนี้ครับ E90 นะครับเดี๋ยวเราดำเนินการให้ครับท่านเจ้าของรถครับรอนิดนึงนะ ก็มีคันหนึ่งครับคันนี้กำลังเสร็จแล้วนะฮะ ลูกชายกำลัง reset นะฮะ ลูกชายกำลัง reset นะครับ เอาคอมเข้าไปทำการ reset นะครับ นะตรวจสอบ รายละเอียดครับเบื้องต้นนะฮะ นะเดี๋ยวทำการวิ่งครับก็เหลือรายการนึงคือล็อกประตูใช่ป่ะเกอร์ คันนี้ครับมาใหม่นะนัดไว้ฮะ นะ3รายการเหมือนกันครับตัวปั่นดังนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำครับ ไทเกอร์อีกรายการหนึ่งอะไรนะตัวปั่นปั๊มน้ำอะไรนะ3รายการ ตัวปั่นแล้วก็ปั๊มน้ำแล้วอะไรอีก
สีขาวเกียร์
ซีลขาตำแหน่งเกียร์นะครับ3รายการโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะกลับไปที่คันเดิมก่อนครับ ก็เป็น E90 นะฮะ นี่ครับตามรายการนี้เลยฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับนะแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์จะนำเสนอต่อท่านทุกวันนะครับ นะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับส่วนคันนี้เดี๋ยวจะเจอกันใน EP 2นะ เราจะรื้อจุดไหนเดี๋ยวเราจะถ่ายท่านดูเป็น EP 2นะครับ นะ ว่าความยากง่ายในการรื้อแล้วเวลารื้อชิ้นส่วนรถเนี่ยรื้อตรงไหนมั่ง นะครับถึงจะเปลี่ยนอุปกรณ์4ตัวนี้ได้ฮะ นะหรืออะไหล่4ชิ้นเนี่ยครับอะไหล่ใหม่ ปั๊มน้ำ เสื้อฐานกองออยเครื่องฝาครอบวาล์ว4รายการนะฮะ โอเคครับ ว่าไงเจ๊
ไม่ได้แล้ว
มีอะไร
เขาบอกว่า ฟ้าไม่หยุดปีใหม่
ไม่หยุดปีใหม่หยุดไหมเราหยุดไหมปีใหม่
ไม่หยุด
ไม่หยุดแจ้งลูกค้าไปได้ไม่หยุดใช่ป่ะเกอร์หยุดเหรอ หยุด <laughs> โอเคไม่เป็นไรโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับคลิ
เราก็หยุดนั่นแหละแค่รับรถได้เฉย
ปหน้าเจอกันก็รถลูกค้าก็ดูแลอยู่ครับปีใหม่ รับรถไว้ได้นะฮะดูแลได้
แต่ทำอะไรไม่ได้
ปรึกษาได้นะเพราะว่าร้านอะไรก็ปิดหมดนะครับชี้แจงล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ก็โอเคครับตามที่ได้ยินนะฮะ ก็คลิปหน้าเจอกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ